Thor Ragnarok ธอร์บุตรแห่งโอดินได้โดนจับตัวโดยที่เซอร์เทอร์นั้นจะพยายามฆ่าธอร์และเขานั้นจะระเบิดตัวเองด้วยไฟนรกและไปทำลายแอสการ์ดแต่ธอร์นั้นเขาได้ใช้มือเรียกค้อนโยเนียเข้ามาช่วยไว้และได้ต่อสู้กับฝูงหมาเน่านรกที่เข้ามาโจมตีและธอร์ก็ได้มาต่อสู้กับเซอร์เทอร์จนมงกุฎไฟของเซอร์เทอร์นั้นได้หลุดออกมาและเขานั้นจะใช้ประตูไบฟอสวาร์ปพาตัวเองนั้นกลับไปที่แอสการ์ดแต่ประตูนั้นไม่เปิดให้ธอร์นั้นกลับไปหัวหน้าฝูงหมาเน่านรกก็ได้มาตามกระทืบธอร์ธอร์จึงพยายามเรียกประตูไบฟอสอีกรอบโดยที่สเกิร์ตคนเฝ้าประตูนั้นเขามัวแต่โม้อวดสาวอยู่สาวที่เขาอวดเนี่ยบอกให้สเกิร์ตนั้นสนใจเสียงเรียกนี้ก่อนสเกิร์ตจึงได้ใช้ดาบปักไปที่แท่นและหมุนเปิดประตูเลยทำให้ธอร์ที่โดนหัวหน้าฝูงหมาเน่านรกไล่ตามเนี่ยรอดมาได้พร้อมกับหัวหน้าฝูงหมาเน่านรกถูกประตูไบฟอสนั้นหนีบหัวจนขาดและกระเด็นมาโดนสเกิร์ตและสาวๆของเขาจนต้องวิ่งหนีออกไปส่วนฮัมดาวนั้นถูกไล่ออกไปเพราะทรยศสเกิร์ตจึงได้มารับหน้าที่นี้แทนหลังจากนั้นธอร์ได้ใช้ค้อนเดินทางไปที่โรงละครที่พ่อของเขานั้นได้นั่งชมการแสดงอยู่โดยที่ธอร์ได้กล่าวทักทายพ่อของเขาพร้อมกับบอกว่าเขานั้นได้กะโหลกของเซอร์เทอร์มาแล้วและบอกไปว่าเขานั้นรู้ว่าตอนนี้โลกทั้งเก้านั้นกำลังวุ่นวายเป็นอย่างมากแต่แปลกใจทำไมโอดินผู้ดูแลโลกทั้งเก้านั้นทำไมมานั่งสบายใจอยู่แบบนี้และธอร์นั้นก็ได้ใช้ค้อนโยนและจับท้ายทอยของพ่อเขาเอาไว้เพราะเขานั้นรู้ว่านี่ไม่ใช่โอดินแน่นอนและนั่นก็เป็นแบบที่ธอร์คิดโลกิน้องชายของเขานั้นได้ปลอมตัวเป็นโอดินและก็ได้พาธอร์เนี่ยไปหาพ่อที่โลกินั้นได้ทิ้งเขามาไว้ที่นี่ก่อนที่จะเกิดแผนการนี้ขึ้นแต่จู่ๆก็ได้เกิดวงแหวนทะลุมิติที่ขาโลกิและเขาก็ได้หายตัวไปธอร์ได้ที่อยู่ที่ทิ้งไว้ตรงที่น้องชายเขายืนเขาเลยรีบหยิบขึ้นมาและเดินทางไปตามที่อยู่นั่นทันทีธอร์ได้เดินทางไปพบกับสเตนโดยที่สเตนนั้นได้บอกกับธอร์ไปว่าเขานั้นมีบัญชีเฝ้าระวังคนจากโลกนี้ซึ่งโลกิน้องชายบุญธรรมของเขานั้นมีรายชื่ออยู่ในนั้นโดยธอร์ได้บอกไปว่าเขานั้นมาตามหาพ่อของเขาหากเจอเมื่อไหร่จะพากลับไปที่แอสการ์ดทันทีซึ่งสเตนก็ได้รับปากว่าจะช่วยเขาโดยที่สเตนนั้นได้บอกธอร์ไปว่าโอดินนั้นอยู่ที่นอร์เวย์และขอใช้เส้นผมธอร์เส้นหนึ่งเพื่อทำการเปิดวงแหวนมิติพร้อมกับบอกว่าตอนนี้นั้นพ่อของเขาได้รออยู่ที่นั่นแล้วสเตนเลยเรียกโลกิมาและส่งทั้งสองคนนั้นไปพบโอดินเมื่อธอร์ได้พบกับพ่อเขานั้นพยายามที่จะให้โอดินนั้นกลับบ้านแต่โอดินนั้นก็พูดอะไรแปลกๆเกี่ยวกับเทพีแห่งความตายเฮล่านั่นก็คือพี่สาวของเขาที่โอดินนั้นเพิ่งได้บอกไปพร้อมกับโอดินได้บอกให้ทั้งสองคนนั้นจดจำสถานที่แห่งนี้เอาไว้เพราะมันคือบ้านแล้วเขาก็แตกสลายหายไป ธอร์นั้นโกรธโลกิเป็นอย่างมากแต่ระหว่างนั้นเฮล่าพี่สาวของเขานั้นได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมก็บอกให้ทั้งสองคนนั้นคุกเข่าต่อหน้าเธอธอร์เลยโมโหและปาค้อนไปที่เฮล่าโดยที่เฮล่านั้นรับพลังค้อนได้พร้อมกับทำลายค้อนของธอร์นั้นแตกสลายโลกิจึงเรียกประตูไบฟอสให้พาเขานั้นกลับไปโดยที่เฮล่านั้นได้ตามมาด้วยและโจมตีโลกิกับธอร์จนหลุดออกจากไบฟอสตอนนี้เฮล่าได้เดินทางมาถึงแอสการ์ดโดยที่สเกิร์นั้นได้ขอรับใช้นางเพราะสเกิร์รู้ว่าหากไม่ทำแบบนี้เขาต้องตายเหมือนเพื่อนของเขาทั้งสองส่วนธอร์ได้โผล่มาที่ซากกองขยะหรือดาวซาก้าและได้พบกับแก๊งโจรและโดนกลุ่มโจรพวกนั้นลุมทำร้ายและตอนนี้เขานั้นไม่มีค้อนคู่ใจเลยไม่สามารถรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ได้แต่ระหว่างนั้นก็ได้มีคนมาช่วยธอร์ไว้โดยการยิงปืนจากยานและโจมตีแก๊งโจรพวกนั้นโดยที่เธอนั้นได้จับตัวธอร์ไปให้ใครสักคนส่วนเฮล่าได้มาควบคุมที่แอสการ์ดแล้วตอนนี้โดยที่เธอนั้นได้บอกว่าทุกคนนั้นได้ตายไปแล้วเหลือแต่เพียงเธอผู้เดียวที่มารับตำแหน่งต่อโอดินโดยที่ทหารทั้งหมดนั้นพยายามจะโจมตีและไม่ต้อนรับนางแต่เฮล่านั้นก็ได้จัดการกับเหล่าทหารนั้นจนเรียบแต่ระหว่างนั้นดาบที่ใช้เปิดไบฟอสก็ได้หายไปตอนนี้ธอร์ได้มานั่งรถไฟและเพลิดเพลินเกี่ยวกับการชมประวัติความเป็นมาของดาวซาคาดาวที่ถูกทอดทิ้งนี้อยู่หลังจากจบการรับชมธอร์ได้มาพบกับแกรนด์มาสเตอร์และหญิงสาวคนนั้นที่ชื่อว่าวาคิลี่ก็ได้ขายธอร์ให้กับชายคนนี้ไปในราคาสิบล้านเมื่อวาคิลี่นั้นได้เงินเขาจึงรีบออกมาจากที่นั่นทันทีระหว่างนั้นเขาได้พบกับน้องชายของเขาโลกิและโลกินั้นเป็นที่ชื่นชอบของแกรนด์มาสเตอร์มากๆแกรนด์มาสเตอร์ได้บอกกับธอร์ไปว่าถ้าหากเขานั้นชนะการต่อสู้ที่นี่เขานั้นจะได้อิสรภาพออกไปจากที่นี่ธอร์นั้นได้พบกับมนุษย์หินและพูดคุยกันไปพลางๆพร้อมกับถามเรื่องแชมป์ของแกรนด์มาสเตอร์มนุษย์หินได้บอกไปว่าใครที่ไปต่อสู้กับแชมป์ของแกรนด์มาสเตอร์ก็ไม่เห็นมีใครรอดออกมาเลยสักรายตัดไปที่เฮล่าเธอนั้นได้มาที่เปลวเพลิงโลกันพร้อมกับอัญเชิญเหล่าทหารที่เคยต่อสู้กับเธอให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาธอร์ได้มาพบกับโลกิอีกครั้งแต่ว่าโลกินั้นเขาไม่ได้มาเองเป็นเพียงร่างโฮโลแกรมของเขาเขาได้มาเกลี้ยกล่อมพี่ชายของเขาให้มาอยู่ที่นี่และทำตัวดีๆเพื่อวันข้างหน้าจะได้มีธุรกิจครอบครัวที่ดีหลังจากพูดกับโลกิจบธอร์ก็ได้มาเตรียมตัวเลือกอาวุธที่จะใช้แข่งขันโดยที่ธอร์นั้นได้เห็นวาคิลี่คนที่จับเขามาอีกครั้งมนุษย์หินได้บอกไปว่าหญิงสาวคนนี้เป็นสแคปเปอร์ที่มาจากแอสการ์ดนั่นเลยทำให้ธอร์ตกใจอย่างมากและเข้าไปพูดคุยกับวาคิลี่พร้อมกับบอกว่าตอนนี้แอสการ์ดกำลังมีอันตรายแต่วาคิลี่นั้นไม่ฟังพร้อมกับช็อตธอร์ด้วยเครื่องช็อตไฟฟ้าที่เขานั้นติดตั้งไว้ตั้งแต่จับตัวธอร์มานั่นแหละจึงทำให้ธอร์นั้นถูกควบคุมและไปต่อสู้ ตอนนี้ธอร์ได้ไปเตรียมชุดและเปลี่ยนลุคเป็นหนุ่มผมสั้น พร้อมกับอาวุธมากมายที่ไม่เข้ากับตัวเขาเลย เขาเตรียมพร้อมกับการต่อสู้แล้ว โดยที่คู่ต่อสู้ของเขานั้นก็คือฮอกธอร์นั้นดีใจอย่างมากที่เจอฮอกพร้อมกับบอกว่าเขานั้นเคยทำงานร่วมกัน และเขานั้นยังเล่าเรื่องโลกิให้ฟังอีกว่ายังไม่ตาย แต่ฮักนั้นก็ไม่สนใจ พร้อมกับพุ่งโจมตีใส่ธอร์ทั้งสองได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือด และธอร์ก็ได้เรียกสติฮักโดยการฟาดไปหนึ่งที จนฮักนั้นกระเด็นไปหลายเมตร ธอร์ได้ใช้คำพูดที่พูดกับฮักอย่างอ่อนโยน แต่ว่าฮักนั้นก็ไม่สนใจพร้อมกับโจมตีธอร์ไปใหม่ ธอร์ที่เห็นว่าท่าจะไม่ค่อยดีเนี่ยเลยฟาดฮักไม่ยั้งและเตรียมเรียกสติแบนเนอร์กลับมา แต่มันก็ไม่ได้ผลธอร์โดนฮักนั้นต่อยจนเขานั้นแทบจะไม่มีแรงสู้ต่อ แต่จังหวะนั้นธอร์ก็ได้นึกถึงหน้าโอดิน พร้อมกับเขาได้ปลดปล่อยพลังสายฟ้าออกมา และโจมตีฮักคืน แต่แกรนด์มาสเตอร์เห็นท่าไม่ดีเลยใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าโจมตีธอร์เลยทำให้ธอร์นั้นได้แพ้ไป เฮราได้เดินทางไปที่ประตูบายฟอสเขานั้นได้พบว่ากุญแจที่เอาไว้เปิดประตูนั้นได้หายไป เฮราได้สั่งให้สเกิร์ตไปตามล่าคนที่แอบเอาดาบไป ชายคนที่เอาดาบไปนั้นซึ่งก็คือฮัมดาว เขาได้ไปช่วยเหลือชาวบ้านกลุ่มหนึ่งที่ถูกพวกของเฮล่านั้นตามล่า พอเขาช่วยเสร็จเนี่ยก็ได้นำเด็กกลุ่มนั้นมารวมตัวกันที่ถ้ำปลอดภัยแห่งหนึ่ง ในนั้นเต็มไปด้วยชาวแอสการ์ดมากมายที่มาหลบอยู่ในนี้ เพราะที่นี่คือสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุด ธอร์ได้ฟื้นตื่นขึ้นมาจากการแข่งขันเมื่อกี้ เขาได้พบกับฮอกที่กำลังแช่น้ำร้อนอยู่ ธอร์จึงได้ถามฮอกไปว่าเขามาที่นี่ได้อย่างไร ฮอกจึงเดินขึ้นมาแบบแก้ผ้า และชี้ว่าเขานั้นมากับควินเจ็ตและมันจอดอยู่ด้านล่างนั่นไง ธอร์ได้เห็นและบอกกับฮอกไปว่าเขาจะพาฮอกนั้นออกจากที่นี่ แต่ฮอกก็ไม่ยอม ดูเหมือนว่าพวกเขาไม่สามารถจะออกจากที่นี่ได้ เพราะมันมีระบบรักษาความปลอดภัยอย่างดี ธอร์ได้มองไปยังด้านนอกและพยายามติดต่อกับฮัมดาว และเขาก็สามารถทำได้ ตอนนี้ธอร์ได้ใช้ดวงตาของฮัมดาวนั้นมองดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับแอสการ์ด โดยที่ฮัมดาวได้บอกกับธอร์ไปว่า เขาได้อพยพคนมาที่ป้อมปราการที่บรรพบุรุษสร้างไว้ เขาคิดว่าจะพาชาวแอสการ์ดนั้นอพยพและหนีทางไบฟอสเพราะอยู่นี่ไปก็ต้องตายเหมือนเดิม และแฮมดาวก็ได้บอกให้ธอร์นั้นรีบกลับมา แต่ธอร์ได้บอกไปว่าเขาไม่รู้ว่าตัวเขานั้นอยู่ที่ไหน แฮมดาวได้พูดทิ้งท้ายไปว่าท่านอยู่บนดาวเคราะห์ที่รายล้อมด้วยประตู หาประตูที่บานใหญ่ๆ และท่านจะพบกับทางออก พร้อมกับขาดการติดต่อกันไป ธอร์ได้พักอาศัยอยู่กับฮอกและดูเหมือนว่าเขาทั้งสองนั้นจะพูดไม่ค่อยเข้าหูกันสักเท่าไหร่เถียงกันตลอดธอร์ได้พูดถึงสิ่งที่ทำให้ฮอกนั้นโกรธมากเขานั้นบอกฮักไปว่าชาวโลกนั้นเกลียดฮอกฮอกเลยมานั่งงอนและไม่พูดกับธอร์แต่ธอร์รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่พูดไปและปรับความเข้าใจกับฮอกเป็นเพราะตอนนี้ธอร์นั้นมีเรื่องมากมายให้คิดเขาเลยควบคุมสติตัวเองไม่ค่อยได้ธอร์ได้ขอให้ฮอกนั้นช่วยอะไรบางอย่างนั่นก็คือการที่ทำให้เขานั้นได้มีโอกาสพูดคุยกับหญิงสาวที่จับตัวเขามาธอร์ได้บอกกับวาลคิรี่ไปว่าตอนนี้โอดินตายแล้วและเฮล่ากำลังมายึดครองแอสการ์ดและเขาเลยต้องการความช่วยเหลือแต่หญิงสาวก็ได้บอกไปว่าเขาเคยต่อสู้กับเฮล่ามาแล้วเพราะเผ่าพันธุ์ของเธอนั้นแข็งแกร่งโอดินได้ส่งไปจัดการกับนางแต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้และตัวของวาลคิรี่นั้นก็ไม่เหลือใครอีกเลยธอร์ได้ใช้โอกาสนี้ขโมยเครื่องช็อตไฟฟ้าและเอามันออกพร้อมกับเขาได้วิ่งพุ่งลงมาเพื่อไปที่ควิงเจ็ตหลังจากที่ธอร์ได้มาถึงเขาก็พบว่าระบบเครื่องยังสามารถใช้งานได้ แต่ฮอกที่ได้ตามเขามาก็ได้เดินชนภายในเครื่องจนเกือบพัง ธอร์ได้รีบเปิดสตาร์ทเครื่องและนั่นทำให้ฮักได้พบกับข้อความของนาตาชาโรมานอฟที่ได้ส่งมาตามหาเขาเพราะติดต่อไม่ได้ ตัวของฮักจึงได้พยายามกลายร่างเป็นแบนเนอร์ เมื่อเขาได้กลายร่างเป็นด็อกเตอร์แบนเนอร์เนี่ยเขาก็ได้ถามเรื่องราวต่างๆว่ามันเกิดอะไรขึ้น และเปิดดูเหตุการณ์ก่อนควิงเจ็ตจะตก แต่ระหว่างนั้นแกรนด์มาสเตอร์ก็ได้ประกาศว่านักสู้ของเขานั้นหายตัวไป ด็อกเตอร์แบนเนอร์รู้สึกว่าตอนนี้สถานการณ์นั้นมันเริ่มจะไม่ดีแล้ว เขาจึงได้สติแตก ธอร์ได้บอกให้แบนเนอร์สงบสติอารมณ์ และบอกให้เขานั้นใส่เสื้อผ้าก่อน ส่วนแกรนด์มาสเตอร์ได้สั่งให้โลกิและวาคิลี่ไปตามตัวธอร์และฮักมา โลกิได้เกิดต่อสู้กับวาคิลี่และทำให้เขานั้นรู้ว่าวาคิลี่เป็นชาวแอสการ์ด พร้อมกับจับหัววาคิลี่เพื่อระลึกถึงเหตุการณ์ที่ยังฝังใจและยากที่จะลืม ส่วนธอร์เขานั้นได้พูดตะวันลับฟ้ากล่อมแบนเนอร์ตลอดทาง เพราะกลัวว่าแบนเนอร์นั้นจะกลายร่างเป็นฮัก แต่แบนเนอร์ก็ยังขวัญเสีย เพราะเขามาติดอยู่ต่างโลกขนาดนี้ และแบนเนอร์ได้บอกกับธอร์ไปว่า หากรอบนี้เขาได้กลายเป็นฮักอีก เขาคิดว่าตัวเขาคงไม่ได้กลับมาเป็นแบนเนอร์อีกแล้ว และธอร์ก็ได้บอกเรื่องบ้านของเขาให้แบนเนอร์ฟัง และคิดว่าพลังฮักนั้นน่าจะจัดการกับพี่สาวของเขาได้ แบนเนอร์ก็ได้บอกไปว่าตัวเขานั้นมีปริญญาเอกตั้งเจ็ดใบ เก่งกว่าฮักอีก แต่ฮักไม่มีอะไรเลย ชอบใช้แต่กำลัง ซึ่งนั่นเลยทำให้ธอร์นั้นมองข้ามเรื่องนี้ไปก่อน เพราะตอนนี้พวกเขานั้นต้องหนี ดูเหมือนว่าข้างนอกจะมีขบวนแห่ฮัก ทุกคนต่างแต่งตัวเป็นฮัก นั่นเลยทำให้ธอร์รู้สึกเริ่มกังวลใจมากกว่าเดิม และพวกเขาก็ได้มาพบกับวาลคิรี่อีกครั้ง ระหว่างเดินตามหาแบนเนอร์ที่หลงทาง และตอนนี้ดูเหมือนว่าวาลคิรี่นั้นเขาได้มาอยู่ฝั่งธอร์และเต็มใจที่จะช่วยเหลือ เพราะเขาโกรธแค้นเฮล่ามากๆ แต่วาลคิรี่ก็อดสงสัยไม่ได้ว่าคนที่มากับธอร์นั้นคือใคร ตอนนี้มันไม่สำคัญวาลคิรี่ได้พาทุกคนเข้ามาที่ห้องของเธอโดยที่มีโลกินั้นโดนจับตัวอยู่โลกิได้ทักทายแบนเนอร์พร้อมกับแบนเนอร์ได้ถามโลกิไปว่าเขานั้นเป็นคนดีหรือยังวาลคิรี่ได้เสนอทางไปแอสการ์ดโดยที่ธอร์นั้นบอกไปว่าเขานั้นจะไปแอสการ์ดทางประตูทวารมืดนี้แต่วาลคิรี่บอกว่าทางนั้นมันรุนแรงเกินไปสำหรับยานของเราโลกิเลยเสนอมาว่าเขานั้นจะไปขโมยยานของแกรนด์มาสเตอร์ให้โดยที่ตอนนี้ทุกคนกำลังสงสัยอยู่ว่าโลกินั้นเป็นคนดีแล้วหรือยังและดูเหมือนว่าแผนของโลกินั้นจะเข้าท่าเขาได้พาธอร์มาขโมยยานตามที่เขาได้บอกไว้ระหว่างที่อยู่ในลิฟต์ธอร์กับโลกิพยายามพูดคุยกันและธอร์ก็หวังว่าน้องชายของเขานั้นจะเป็นคนที่ดีกว่านี้แต่เมื่อมาถึงห้องจอดยานเนี่ยโลกิก็ได้แยกร่างออกไปพร้อมกับบอกพี่ชายของเขาไปว่ารางวัลนำจับตัวธอร์นั้นสามารถทำให้เขาอยู่ที่นี่ได้สบายแต่ธอร์ก็ไม่ได้แปลกใจอะไรอยู่แล้วยังไงก็รู้ว่าน้องชายของเขานั้นต้องหักหลังตามนิสัยเพราะธอร์เนี่ยเจอแบบนี้มาซ้ำแล้วซ้ำเล่าธอร์ได้เปิดเครื่องช็อตไฟฟ้าและบอกกับโลกิไปว่าเขานั้นแอบติดไว้เพราะเขาคิดว่าโลกิยังไงก็ต้องเป็นจอมเจ้าเล่ห์อยู่แน่นอนพร้อมกับกดปุ่มช็อตไฟฟ้าจนทำให้โลกินั้นล้มลงและธอร์ก็ได้ขโมยยานพร้อมกับหนีออกมาโดยที่แกรนด์มาสเตอร์ได้รู้และส่งคนตามล่าโดยด่วนวอลคิรี่ที่ขับยานอีกลำมากับแบนเนอร์เนี่ยเธอก็ได้มาจอดเทียบด้านล่างและส่งแบนเนอร์ขึ้นยานของธอร์ไปก่อนยานของวอลคิรี่ได้ถูกมนุษย์ป้าที่ไม่ชอบขี้หน้าเธอโจมตีจนเกิดความเสียหายวอลคิรี่จึงได้กระโดดออกมาจากยานและเธอนั้นได้บอกกับธอร์ไปว่าต้องไปจัดการที่เหลือก่อนเพราะยานของแกรนด์มาสเตอร์ที่ธอร์ขโมยมาเป็นแค่ยานธรรมดาธรรมดาซึ่งไม่มีอาวุธโจมตีใดๆทั้งสิ้นวอลคิรี่ได้โดดไปที่ยานลำอื่นๆและฟันจนยานเสียหายธอร์ที่เห็นแบบนั้นเขาได้รีบเข้าไปช่วยพร้อมกับบอกให้แบนเนอร์นั้นขับยานแทนเขาทีและหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้มาถึงประตูทวารมืดส่วนมนุษย์หินเขาก็ได้มาเจอกับโลกิระหว่างที่พวกเขานั้นจะขึ้นยานหนีออกจากที่นี่โลกิเลยอาสาเป็นผู้นำให้พวกเขาเองวอลคิรี่ที่พยายามควบคุมยานด้วยความเร็วสูงและขับยานหลบหลีกซากต่างๆจากอวกาศที่ตกมายังดาวซาคาส่วนสเกิร์ตเขาก็ได้มาหาคนที่ขโมยดาบที่ใช้เปิดไบฟอร์สและข่มขู่ผู้คนให้บอกมาว่าใครเป็นคนเอาไปโดยที่เขานั้นได้เลือกหญิงสาวคนหนึ่งเพื่อที่จะตัดหัวหากไม่บอกทันใดนั้นเองคนที่รู้ว่าดาบอยู่ไหนจึงรีบออกมาบอกเพราะเขานั้นไม่อยากเห็นชาวแอสการ์ดนั้นต้องตายอีกธอร์แบนเนอร์และวาคิลี่ได้ออกมาจากดาวซาคาเป็นที่เรียบร้อยและกำลังมุ่งตรงไปที่แอสการ์ดโดยที่ธอร์นั้นจะเป็นตัวล่อและไปต่อสู้กับเฮล่าเองและเขาจะให้วาคิลี่และแบนเนอร์นั้นไปช่วยชาวแอสการ์ดที่กำลังหลบหนีโดยธอร์บอกว่า มีเฮมดาวคนของเขานั้นรู้แผนการนี้อยู่แล้วธอร์ได้เข้ามายังบ้านของเขาพร้อมกับดูสิ่งที่พี่สาวของเขานั้นได้ทำลายลงไปส่วนเฮล่านางได้เดินไปถึงที่ที่เฮมดาวนั้นพาชาวแอสการ์ดไปซ่อนแต่ว่าเฮมดาวนั้นรู้ว่าเฮล่าจะมาเขาจึงได้พาชาวแอสการ์ดนั้นหลบหนีออกมาก่อนและเดินทางไปยังไบฟอสเมื่อเฮล่าเข้ามานางจึงไม่ได้พบใครเลยส่วนธอร์ก็ได้มานั่งรอเฮล่าที่บัลลังก์เมื่อเฮล่าได้ยินเสียงธอร์กำลังใช้อาวุธเคาะกับพื้นเธอจึงได้เดินมาหาธอร์ที่บัลลังก์เฮล่าคิดมาตลอดว่าน้องของเขานั้นตายไปแล้วและพวกเขาก็ได้ต่อสู้กันตอนนี้ที่สะพานไบฟอสนั้นทุกคนมารวมตัวกันเพื่อสู้ส่วนเฮล่านั้นเธอได้โจมตีธอร์และพูดถึงเรื่องครอบครัวโดยที่ธอร์นั้นไม่มีพลังที่จะสู้เธอได้เลยจึงทำให้ธอร์นั้นพลาดท่าและโดนเฮล่านั้นฟันไปที่ตาขวาจนทำให้ตาของธอร์นั้นบอดส่วนวาคิลี่นางนั้นช่วยยิงหมานรกของเฮล่าที่จะมาทำลายผู้คนที่อยู่ที่นี่วาคิลี่ยิงกระสุนไปมากเท่าไหร่หมานี่ก็ไม่ตายสักทีและหมายักษ์นรกตัวนี้กำลังมุ่งหน้าไปที่ชาวแอสการ์ดที่อยู่อีกฝั่งแบนเนอร์เห็นแบบนั้นจึงคิดว่าวิธีเดียวที่เขาจะช่วยไว้ได้คือการที่เขานั้นต้องกลายร่างเป็นฮอกแบนเนอร์ได้บอกวาคิลี่ไปว่าเธอสงสัยนักใช่ไหมว่าแบนเนอร์นั้นเป็นใครพร้อมกับบอกให้วาคิลี่จับตาดูให้ดีพอพูดจบแบนเนอร์ก็ได้กระโดดลงจากยานและกลายร่างเป็นฮอกและระหว่างนั้นเมื่อทุกอย่างกำลังวุ่นวายไปด้วยการต่อสู้โลกิก็ได้โผล่มาพร้อมกับยานอวกาศลำใหญ่ยักษ์และบอกว่าเขานี่แหละจะเป็นคนกอบกู้แอสการ์ดเองโดยโลกิให้ทุกคนนั้นขึ้นยานเฮล่าได้พาธอร์มายืนดูแอสการ์ดที่กำลังจะพังพินาศพร้อมกับเฮล่ากำลังจะฆ่าธอร์แต่ตอนนั้นธอร์ได้หลับตาและนึกถึงหน้าโอดินพ่อของเขาจนเขานั้นได้หลุดมาพูดคุยกันโดยที่ธอร์ได้บอกกับโอดินไปว่าเขาไม่มีค้อนเลยไม่สามารถสู้เฮล่าได้โอดินเลยบอกไปว่าสรุปเจ้าเป็นเทพเจ้าสายฟ้าหรือเทพเจ้าค้อนกันแน่เพราะว่าค้อนเป็นเพียงสิ่งที่ช่วยให้เจ้านั้นควบคุมพลังได้และให้มีสติและธอร์ได้บอกพ่อของเขาไปอีกว่าตอนนี้แอสการ์ดนั้นถูกยึดแล้วโอดินได้บอกกับลูกของเขาไปว่าแอสการ์ดไม่ใช่สถานที่แต่เป็นผู้คนที่ที่เราจะไปอยู่เนี่ยมันอาจจะเป็นแอสการ์ดก็ได้และคนพวกนั้นต้องพึ่งเจ้าและระหว่างนั้นเมื่อธอร์ได้สติเขาก็ได้สาดพลังสายฟ้าใส่พี่สาวของเขาจนกระเด็นลงไปพร้อมกับธอร์ได้เดินทางมาช่วยโลกิที่ต่อสู้อยู่ที่สะพานไบฟอสและแล้วตอนนี้ชาวแอสการ์ดกำลังขึ้นไปบนยานที่โลกิขับมาส่วนสเกิร์ตเขาได้เปลี่ยนใจหนีขึ้นยานพร้อมกับชาวแอสการ์ดคนอื่นๆส่วนธอร์โลกิและวาคิลี่กำลังเผชิญหน้ากับเฮล่าตอนนี้ธอร์กำลังคิดแผนการอยู่ว่าจะเอายังไงต่อดีโดยที่เขานั้นก็ได้คิดไปว่าให้โลกิไปเอามงกุฎของเซอร์เทอร์มาที่อยู่ในห้องนิรภัยโลกิที่ได้ยินแบบนั้นก็รีบวิ่งไปเอาทันทีเมื่อเฮล่าเห็นยานของโลกิที่กำลังจะพาทุกคนหนีนั้นนางก็ได้ปักแท่งเหล็กแหลมขนาดใหญ่เพื่อป้องกันไม่ให้ยานทะยานขึ้นไป สเกิร์ตที่เห็นแบบนั้นเขาได้เสียสละตัวเองมาต่อสู้และทำให้ยานที่มีชาวแอสการ์ดนั้นหนีออกไปได้ทันเฮล่าที่เห็นแบบนั้นจึงปาดาบมาปักกลางอกของสเกิร์ตจนหมดลมหายใจไปโลกิได้มาถึงห้องนิรภัยและเอามงกุฎของเซอร์เทอร์มาเผาและเรียกอัญเชิญมาทันใดนั้นเซอร์เทอร์เนี่ยก็ได้โผล่ขึ้นมาพร้อมกับทำลายแอสการ์ดตามที่คำทำนายได้บอกไว้แต่ระหว่างนั้นฮอกก็ได้วิ่งเข้าไปใส่เดี่ยวกับเซอร์เทอร์ธอร์เทนแบบนั้นก็ได้บอกให้ฮอกนั้นเลิกต่อสู้กับเซอร์เทอร์และหนีขึ้นยานได้แล้วธอร์ได้ยืนมองแอสการ์ดที่กำลังโดนเซอร์เทอร์นั้นทำลายและเฮล่าที่กำลังจะตายไปพร้อมกับแอสการ์ดธอร์ได้มายืนมองตัวเองในกระจกโดยมีโลกิยืนมองเขาจากด้านหลังแต่ธอร์ต้องการจะเช็คดูว่าโลกินั้นตัวปลอมมาหรือเปล่าเลยลองโยนของใส่และนั่นทำให้เขาดีใจมากๆเพราะนี่คือโลกิตัวจริงเสียงจริงและเขาก็เป็นคนดีแล้วและแล้วตอนนี้ธอร์ก็ได้ขึ้นปกครองแอสการ์ดในฐานะ King แอสการ์ดโดยที่มีแฮมดาวนั้นถามธอร์ว่าเราจะเดินทางไปที่ไหนดีและธอร์ก็ได้ตอบไปว่าโลกโลกิได้ถามธอร์เป็นการส่วนตัวว่าเขานั้นคิดดีแล้วเหรอที่จะกลับไปยังโลกดูเหมือนว่าโลกจะรักพี่แต่ไม่รักข้าโลกิได้พูดไปแบบนั้นทันใดนั้นเองพวกเขาก็ได้เผชิญกับอะไรบางอย่างตรงหน้าถึงกับทำให้พวกเขาทั้งสองนั้นตกใจจนตาค้างไปเลยทีเดียวเพราะนั่นก็คือยานของธานอส